คนไทยเม้นตัดเพ้อ คนลาวเคยเห็นอกเห็นใจคนไทยหรือบ่นะคะทุกคน หลังจากที่คนลาวเนาะได้ฮับผลกระทบเรื่องอาการเศรษฐกิจบ่ดี เงินเฟ้อนะคะ ข้าวของเครื่องใช้แพง แล้วก็ยังหนำซ้ำจากการ หรือว่าที่เรื่องโรงบาล โรงพยาบาล โฮงหมออิหยังต่างๆ เนาะ อยู่ทางฝั่งลาว กะสุดท้ายกะได้ข้ามมาซื้อยา หรือแม้กระทั่งข้ามมาตรวจสุขภาพในทางฝั่งไทยนั่นเองนะคะ มื้อนี้กะจะมาเบิ่งความรู้สึกแล้วก็คอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ว่าเม้นตัดเพ้อซะเหลือเกิน เวลาที่มีปัญหาอะไรก็หันมาพึ่งแต่ไทย แต่เวลาที่คนไทยพูดเอะอะก็หาว่าอิจฉานู่นนี่นั่นนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อ ที่เข้ามาติดตามฮับชมฮับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมนะคะทุกคนเนาะ มื้อนี้แพรวากะสิมาเว้านะคะ เรื่องความคิดเห็นหนำซ้ำนะคะทุกคน ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเอาจริงเอาจังแล้วนะคะ เรื่องแรงงานที่ผิดกฎหมายนั่นเองเด้อจ้าเนาะ คือเพิ่นบอกว่านะคะ ถ้าเข้ามาแบบนั้นอย่าเข้ามาซะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาทีหลัง โดยเฉพาะตัวของแรงงานเองนะคะทุกคน เวลาที่มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ ก็จะโยนความผิดให้คนไทยไม่ได้นะ อะไรต่างๆ นานานะคะ คือเฮาก็จะมาเว้ากันนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณา ดูโฆษณาให้นำเด้อ จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนั่นเองจ้า ทุกท่านเชื่อบ่ว่า คือจริงๆ นะ คือคนลาวอะ ล้วนแต่จะใช้อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะทุกคน เรื่องการที่บอกว่าห้ามนำสินค้าของไทยเข้ามาในลาว ให้ใช้สินค้าในลาวโดยตรง โดยแท้ เอาจริงๆ เลยนะทุกคน ห้ามเรื่องแบบนี้มันห้ามยาก เป็นหยังคือต้องห้ามยากนะคะ กะฮู้ๆ กันอยู่แล้วว่าสินค้าในไทยเนาะ คุณภาพมันกะดี แม่นบ่ทุกคน และกะคนเฮาเนาะ เฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่าใช้ของดี และมันมีประโยชน์ต่อตัวเอง มันก็จะดีกว่า อย่างเช่นนะ พูดง่ายๆ เลย วันนี้คุยกับพ่อนะ คุยกับคนที่บ้านนะคะทุกคน ที่กรณีที่บอกว่าห้ามนำสินค้าไทยเข้ามาในลาวนั่นเอง ให้ใช้สินค้าลาว คืออาจจะพูดเรื่องง่ายๆ เลย คือเรื่องผลไม้ ผลไม้นะคะทุกคน ฮู้ๆ กันเห็นๆ อยู่แล้วว่า ถ้าเป็นผลไม้ที่มีผลผลิตดีแล้วก็อร่อยได้คุณภาพ แพรวายกเลย ประเทศไทยนะทุกคน เพราะว่าน้อยมากที่เพิ่นจะใส่สารเคมีนะคะ ลองคุณไปซื้อสิ กล้วยที่ขายในประเทศจีนอะ คนลาวแท้ๆ นั่น เพิ่นบ่ซื้อกิน แต่เพิ่นสิซื้อกินกล้วย หรือว่าผลหมากรากไม้ที่คนอยู่ทางบ้านนอกหั้น หรือว่าผู้เฒ่าแม่เฒ่าหั้น แม่ตู้แม่หยังหั้น ที่เพิ่นหาบมาขาย ที่เป็นคนธรรมดานะ หาบมาขายที่แบบว่ามันบ่งามหั้น อันนั้นคือเพิ่นซื้อกินนะทุกคน นี่คือเรื่องจริงเลย เพิ่นจะไปซื้อกินแบบนั้น เพราะว่ามันหยัง เพราะว่ามันปลูกจากธรรมชาตินะทุกคน ปลูกจากธรรมชาติเลย บ่ได้ใส่อีหยัง บ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่สารเร่ง บ่ได้ฉีดแบบว่าให้มันลูกสวยงาม แต่มันสิเป็นแบบกล้วยแบบสดๆ เนาะ อย่างเช่นนะ แพรวาเคยได้มีโอกาสที่ได้ไปอยู่กับเจ้านายที่เป็นคนสวน ที่แบบว่าเพิ่นมีสวนหลายนั่นเองนะคะทุกคน ก็คือก่อนหน้านั้นอะ คือ FC เก่าๆ ของแพรวาจะรู้เนาะ ก่อนที่น้องแพรวาได้เลี้ยงเด็กอะ อยู่กับน้องออสการ์เมื่อนะคะทุกคน ได้ไปบ้านสวนของเจ้านาย คือผลหมากรากไม้นี่ คือบอกเลยว่ามะม่วงอะ ส้มโออะ ละมุด หรือว่าแม้แต่อะไรต่างๆ นานาทุกคน คือทุกอย่างอะ คือปล่อยธรรมชาติเบิดเลย ปล่อยตามธรรมชาตินะทุกคน หมากนี่คือดก ดก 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 เป็นดกเลย อันนี้คือเรื่องจริง แต่นี่คือราคาที่อยู่ในประเทศลาวทุกคน ถ้าบอกว่าบ่ห้ามบ่ให้นำเข้านี่คือจะเป็นไปบ่ได้ โดยเฉพาะผลไม้ แพงมากๆ ทุกคน แพงขนาดโลหนึ่งนี่เด้อ ผลไม้นะ โลหนึ่งหั้น 50 กว่าพันกีบ 55,000 กีบนะทุกคน และผลไม้ส้มมันลูกเท่านี้ และมันเปรี้ยวนะ อันนี้ทำไมถึง คือพ่อถามเลยว่าผลไม้อะ ส้มที่ประเทศไทยอะแพงบ่ โลละเท่าใด แพรวาก็บอกว่าสูงสุดถ้าเขียวเสวยก็ประมาณในตลาดนะ อันนี้คือในตลาดที่แพรวาอยู่ คือโลประมาณ 40 กว่าบาท 50 ถึง 60 นะทุกคนเนาะ โอ้โห ถ้า 60 บาทก็คิดเป็นเงินกีบก็ประมาณ 15,000 กีบเนาะ ใช่ 20 10,000 บ่แม่นนะทุกคน ก็ประมาณ 20 ก็ประมาณเท่าไหร่นะ ถ้า 20 บาทก็ 10,000 เนาะ 40 บาทก็ประมาณ 40 ก็ประมาณเนี้ยทุกคน คือ 10 30 ก็ประมาณ 30 พัน ก็ประมาณ 60 บาท ก็ประมาณ 30 พันกีบ แต่นี่คือโลละ 50 กว่า และมันลูกเล็กๆ อะทุกคน แล้วมันเปรี้ยว ก็เลยบอกว่าเป็นหยังคือต้องเว้าเรื่องส้ม เพราะว่า FC ทุกท่านจำได้ไหมคะว่าแพรวาเคยเสนอไป เคยพูดไปว่าน้องของแพรวาคือผ่าตัดไส้ติ่งนั่นเองนะทุกคน และทีเนี้ยหมอพยาบาลเปิ้นให้กินส้มนะทุกคน ให้กินหมากส้ม ผลไม้อย่างอื่นก็บ่อยากให้กิน แต่อยากให้กินส้มนั่นเองนะทุกคน บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอิหยังนะคะ และทีเนี้ยคือต้องให้กินทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน หมากส้มอะ คือหมากส้มโลละ 50-60 พันกีบอะ โลละ 100 กว่าทุกคน และก็ได้แค่แบบ เฮ้ย แพรวาบ่อยากสิเว้านะทุกคน คือมันน้อยมากนะจริงๆ พ่อจึงตัดเพ้อว่า ฝากส้มมาให้แน่นะ ลาวว่าซื้อหมากส้มหรือว่าหมากเกี้ยงเนาะ อยู่ ฝากซื้อมาให้แน่เถาะ โอ้โห แพรวาก็แบบคิดหนักเลยนะทุกคน อันนี้คือคิดหนัก แล้วจะบอกว่าห้ามบ่ให้นำเข้า คือสินค้ามันยากมากทุกคน มันยาก แค่เรื่องง่ายๆ หนึ่งผลไม้เนี่ย ยังคือแบบแพง แพงขนาดนะทุกคน และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคิดเบิ่งว่า สินค้าหรือว่าของอิหยังต่างๆ ที่มันเป็นอย่างอื่น นับตั้งแต่เกลือเนาะ เกลือคนลาวผลิตแท้ๆ นะทุกคน ยังราคา 18-19 พันกีบ ทั้งที่แบบสินค้าไทยนี่ที่นำมาจากประเทศไทยนี่ แต่บางท่านบอกว่าคุณภาพดีกว่า แต่ราคาผัดถืก ต่ำลงมาด้ามพัน 2,000 กีบ ทุกคนอย่าคิดว่าเงิน 1,000 กีบหรือ 2,000 กีบ มันจะบ่มีคุณค่า แต่สำหรับคนบ้านนอกนะทุกคน หรือว่าในครอบครัวของแพรวา ซื้อขนมให้ลูกให้หลานได้นะพ่อแม่พี่น้องเด้อ สิบอกให้ เงินบาท 2 บาทเนี่ย อันนี้เลยนะคะทุกคน ก็คือตัดเพ้อกันเนาะว่า เป็นหยังถ้าเลือกที่จะใช้สินค้าอยู่ในลาว หรือว่าของคนลาวเองซะแท้ เป็นหยังสินค้ามันคือแพงนะคะ และก็มีหลายๆ สื่อเนาะ บ่แม่นหลายๆ สื่อนะคะ คือหลายๆ ช่องยูทูบเนาะ เพิ่นก็เอาไปนำเสนอว่า ถ้าจะให้เลือกระหว่างสินค้าไทยกับสินค้าลาว อันนี้ก็คือเฮาต้องยอมรับในความเป็นจริงนะ บ่แม่นว่าเข้าข้างนะทุกคน บางอย่างสินค้าไทยเพิ่นก็ดีหลาย ดีคุ้มกับราคานะทุกคน เฮาก็ต้องอยากได้สิ่งที่มันดีและมันคุ้มกว่าแม่นบ่ แต่บางครั้งสินค้าลาวนี่มันก็แพง แต่ว่าบางครั้งมันก็ยังบ่ทันได้ตอบโจทย์ อย่างเช่นนะทุกคน ผงซักฟอกหรือว่าแฟ้บซักผ้าอะ ถ้าเป็นผงซักฟอกหรือแฟ้บซักผ้านะทุกคน ทางฝั่งลาวนี่อาจจะบ่มีฟอง และทุกคนเชื่อบ่ว่าคนทางฝั่งลาวเพิ่นจะเน้นซักผ้าด้วยการที่เฮาต้องมีฟองแม่นบ่ พอมันมีฟองมันจะรู้สึกแบบซักง่ายซักม่วนเนาะ เพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวนะทุกคน จะนิยมกันแต่ซักมือ บ่นิยมกันซักเครื่องทุกคน แพรวาคนหนึ่งนะ ถ้าซักผ้าแล้ว ซักผ้าไม่มีฟองอะ มันรู้สึกว่ามันไม่สะอาด อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน แล้วเราจะล้างน้ำก็ฮู้อยู่ว่ามันมีฟอง มันต้องล้างหลายน้ำเนาะ ขั้นต่ำประมาณ 3 ถึง 4 รอบ รอบที่ 4 ก็น่าจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้คือซักมือนะคะ แต่ทุกท่านเชื่อบ่ พอเฮาใช้แบบของลาวอะ มันผัดบ่มีฟอง มันบ่รู้สึกอิหยังเลยนะ อันนี้คือแพรวาบ่ได้บอกนะคะว่ายี่ห้อใด เป็นบางยี่ห้อเด้อ บางยี่ห้อก็ดี บางยี่ห้อก็บ่ดีนะคะ ก็อย่ามาดราม่าใส่แพรวานะคะ อันนี้คือเว้าจากประสบการณ์จริงเท่านั้นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เห็นๆ เรื่องง่ายๆ เลยนะคะทุกคน เรื่องง่ายๆ เลย มันบ่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะคะ จะบอกว่าห้ามนำเข้าอะไรหยังต่างๆ นานา นี่เลยเป็นเหตุผลที่แบบคนไทยถึงตัดเพ้อว่า ทำไมใช้สินค้าไทย แต่มาพูดแบบนั้นแบบนี้นะคะทุกคน สรุปแล้วนำเข้าไป คนที่ต้องการคือประชาชนหรือว่าคนที่บริโภค แต่เป็นหยังถึงได้มาเว้าและตำหนิให้คนไทยว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ถามว่าความรู้สึกนะทุกคน ถ้าได้รับแบบนี้น้อยใจบ่ น้อยใจนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ถามว่าน้อยใจ น้อยใจก็เข้าใจนะคะ แต่ก็อยากจะให้คำนึงนะคะทุกคนว่าเป็นเฉพาะบางที่บางบ่อนเท่านั้นนะคะ บางหมู่บ้าน หรือว่าเป็นเฉพาะบางแขวง บางเขต บางตัวเมืองก็อาจจะมีความมัก มีความชอบที่แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็คือพูดรวมๆ ในเฉพาะบางกรณีที่แพรวาได้เห็นนะคะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ EP นี้แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ขอบคุณ FC ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ FC ท่านใดที่ได้รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจ หรือว่าสามารถคอมเมนต์ในความรู้สึกที่ FC ได้รับชมรับฟังนะคะ จะได้มีความคิดเห็นที่ใหม่ๆ นะคะ อยากรู้ว่า FC มีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้ล่างนี้นะคะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ